แพรพิชาเอ่ยแค่นั้น ก่อนจะเดินออกจากตรงนั้นไปทันที ก๊อกก๊อก เธอไม่ลืมที่จะเคาะประตูตามมารยาท เมื่อเดินมาถึงอย่างห้องของ พรณภาแล้ว เชิญค่ะ เสียงตอบจากภายในช่างเรียบและเย็นชายิ่งนัก พี่เพลงมีอะไรหรือเปล่าคะ เมื่อเข้าด้านใน แพรวิชาจึงเอ่ยถาม เรื่องเอกสารนิดหน่อยนะ พรณภาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆ จากนั้นก็นำเอกสารมาให้แก่แพรพิชา นี่คืองานที่เราต้องเคลียร์ ไปทำต่อเถอะ เธอเอ่ยบอกคุณน้อง ค่ะ พี่เพลง แพรพิชารับคำ แล้วเดินไปอย่างโต๊ะทำงาน จากนั้นทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบ จนกระทั่ง นี่คือเอกสารที่พี่เพลง ให้แพรช่วยทำนะคะ เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ ขอบใจมาก แพรพิชาอดน้อยใจไม่ได้ เมื่อเห็นท่าทีของอีกคนห่างเหินเธอ เธอเองก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่ตอนแรกเขาก็ยังดีกับเธออยู่เลย แพรว เสียงเรียกนั้นดึงสติของแพรพิชาให้กลับมา ค่ะพี่เพลง เป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าค่ะ เธอเอ่ยตอบคุณพี่ งั้นพี่กลับก่อนนะ ค่ะพี่เพลง แพรพิชาไม่รู้จะเอ่ยอย่างไร เมื่ออีกคน จะกลับ เธอก็ไม่กล้าที่จะรั้งเอาไว้ เมื่อคุณพี่กลับไปแล้ว เธอจึงนั่งลงอย่างเก้าอี้ทำงานอีกครั้ง แล้วจู่ๆน้ำตาที่มาจากไหนก็ไม่รู้ ก็รินไหลออกมาอย่างกับทำนบ ที่กั้นพัง ภาพของพรณภาปรากฏไปทั่วห้องทำงาน ภาพที่เธอได้ไปนั่งทานข้าวด้วยกัน ภาพการทำงาน และทุกๆอย่าง มันหลั่งไหลเข้ามาในหัวของแพรพิชาช้าๆ นานเท่าไหร่ เธอไม่รู้ได้ แพรพิชานั่งอยู่ตรงนั้น กริ๊ง เสียงโทรศัพท์ของเธอ ปลุกให้แพรพิชารู้สึกตัวอีกครั้ง แก กลับห้องหรือยังน่ะ เสียงของเพื่อนสนิทของเธอดังมาทันทีที่เธอกดรับสาย ยังเลยอ่ะ ยายฟ้า แกมีอะไรหรือเปล่า แพรพิชาเอ่ยถาม และพยายามบังคับเสียงให้เป็นปกติ เปล่าหรอก ฉันจะบอกว่าวันนี้ไม่ต้องมารับฉันนะ ฉันจะกลับดึก และไม่ต้องเป็นห่วงฉันล่ะ ว่าแต่มีนัดกับหนุ่มๆที่ไหนล่ะ บ้าเหรอ ที่บริษัทฉันก็จัดงานเลี้ยงแค่นี้นะ เมื่อเพื่อนสาวของเธอวางสายไปแล้ว แพรพิชาจึงก้มมองนาฬิกาข้อมือ แล้วรีบเก็บของทันทีที่เห็นว่าเป็นเวลาเย็นมากแล้ว เฮ้อ แพรพิชาถอนหายใจออกมาเบาๆ3 เดือนกว่าที่เธอได้ฝึกงานที่นี่ ทำให้เธอได้รู้อะไรมากมาย และมีประสบการณ์การทำงานอย่างมาก ที่สำคัญ เธอยังมีคนที่เธอรัก อีก หากแต่เธอก็ได้แค่คิด เพราะคนคนนั้น เขาจะรักเธอหรือเปล่ายังไม่รู้เลย คร่ม แพรพิชาที่เดินลงยังเบื้องล่าง ของบริษัทได้ชนกับใครคนหนึ่ง ทำไมยังไม่กลับบ้านอีกล่ะคะ เสียงนั้นคุ้นหูเธอยิ่งนัก ขอโทษค่ะ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ แพรพิชาไม่ทันดูทาง เธอเอ่ยขอโทษคนที่สูงกว่า ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่บอกพี่ได้ไหมว่าจะรีบไปไหนเนี่ย เสียงนั้นถามอย่างเป็นห่วง พี่ริน แพรพิชาเอ่ยด้วยแววตาที่แฝงไปด้วยความผิดหวัง ก็เมื่อครู่เธอยังได้ยินเป็นเสียงของพรรณภาอยู่เลย นี่ทำไมกลายเป็นรสรินล่ะ ก็พี่สิคะ เราไม่สบายหรือเปล่า พรุ่งนี้พี่จะได้ลาคุณเพลงให้ รสรินตกใจก่อนจะเอื้อมมือมาแตะที่หน้าผากของคนตัวเล็กกว่าเบาๆ เปล่าค่ะพี่ริน ปกติดีค่ะ เธอเอ่ยตอบ ฝ่ายรสรินเองก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก แพรไหวไหม ให้พี่ไปส่งหรือเปล่า ถ้าจะให้พี่ไปส่ง พี่จะได้บอกแฟนพี่ไว้ก่อน รสรินเอ่ยถามคนตรงหน้าอย่างเป็นห่วง เพราะตอนนี้แค่แรงและการทรงกายของคนตรงหน้าแทบจะไม่มีอยู่แล้ว ไม่เป็นไรค่ะพี่ริน แพรไปได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ เธอเอ่ยบอก โดยที่พยายามทำตัวให้เป็นปกติ มีอะไรกันเหรอครับ เสียงชายหนุ่มที่ดังมาเบื้องหลังทำให้ทั้งสองหันไป ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พอดีรุ่นน้องของริน ดูท่าทางไม่สบายนะคะ เธอหันไปบอกแฟนหนุ่ม ไปไหวไหมครับ ให้ผมไปส่งไหม ไม่เป็นไรค่ะ แพรพิชาส่ายหน้าเบาๆ ไปไหวแน่นะ รสรินเอ่ยย้ำถามอีกครั้ง ไหวสิคะพี่ริน หันระวังตัวเองด้วย และพรุ่งนี้เจอกันนะ รสรินเอ่ยก่อนจะยืนรอให้คุณน้อง เดินเข้าไปในรถ แล้วขับออกไปจนลับสายตา ดูท่าทางเหมือนน้องเขาอกหักเลยนะ เสียงของแฟนหนุ่มของเธอเอ่ย นั่นสิ ไม่รู้ไปโดนใครหักอกมา รสรินรับคำแฟนหนุ่ม ก่อนจะพากันขึ้นรถแล้วขับออกบริษัทไป ทางด้านแพรพิชา เมื่อขับรถมาถึงห้องพัก เธอจึงเก็บของใส่กระเป๋า เดินทางใบใหญ่ เนื่องจากคอนโดที่เธอพักอยู่นั้นเป็นของพี่ชายของเธอ แต่บิดาของเธอให้เธอมาอยู่ชั่วคราว ในระหว่างฝึกงาน เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แพรพิชาจึงอาบน้ำแล้วล้มตัวลงนอนทันที แต่ไม่ว่าจะข่มตาอย่างไร ก็นอนไม่หลับ ภาพของใครบางคน มันยังคงปรากฏหลอกหลอนเธออยู่ ทำให้แพรพิชาไม่อาจหลับตาลงได้สักที แพรพิชาพลิกกายไปมา อยู่สักพัก จึงหยิบโทรศัพท์มือถือ ขึ้นมาเปิดไลน์พร้อมกับเลื่อนไปดูรายชื่อของใครบางคน เธอลังเลอยู่สักพัก ว่าจะส่งข้อความหาอีกคนดีหรือไม่ แต่แล้วในที่สุด เธอก็ตัดสินใจส่งข้อความทักหาใครบางคน สวัสดีค่ะ เธอส่งข้อความ ไปทั้งๆที่ไม่รู้ ว่าอีกฝ่ายนั้นได้อ่านหรือเปล่า แพรพิชารออยู่สักพัก เสียงแจ้งเตือนของเธอก็ดังขึ้น เธอจึงรีบหยิบมันขึ้นมาดู กลับถึงบ้านแล้วใช่ไหมน้องแพรว เป็นข้อความของรสริน เธอจึงตัดสินใจตอบ ถึงแล้วค่ะพี่ริน แพรวขอตัวพักผ่อนนะคะ เธอตอบอีกคนแค่นั้น รสรินเองก็ไม่ได้ส่งข้อความมาอีก แต่คนที่เธออยากให้ตอบนั้นเล่า กลับไม่ตอบเธอสักที แพรพิชา หลับไปสักพัก ก็มีเสียงการแจ้งเตือนอีกครั้ง เธอหยิบขึ้นมาดู สวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ เธอได้อ่านข้อความนั้น ก็ยิ้มออกมาในแต่ละครั้ง เธอมักใช้ไลน์ในการติดต่อสื่อสารเรื่องงานกับคุณพี่ แต่วันนี้เธอจะลองคุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องงานสักครั้ง พี่เพลงนอนหรือยังคะ แพรวทักไปกวนหรือเปล่า ยังค่ะ ถ้างั้นแพรวคุยด้วยได้ใช่ไหมคะ แพรวนอนไม่หลับนะคะ เธอตัดสินใจบอกอีกคนไป เครียดหรือเปล่าคะ มีอะไรคุยกับพี่ได้นะ ไม่รู้ค่ะ แพรวก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนแพรวถึงนอนไม่หลับ คิดถึงพี่เหรอคะ เลยนอนไม่หลับ เมื่อได้อ่านข้อความนั้น แพรพิชาถึงกับนิ่ง ก็ใช่แหละ ถ้าไม่คิดถึงคนที่กำลังคุยอยู่นี้ จะคิดถึงใคร ไม่ตอบพี่ล่ะคะ ไปนอนแล้วเหรอ เปล่าค่ะ เธอตอบข้อความพร้อมส่งสติกเกอร์รูปการ์ตูนหน้ายิ้มไปให้ ไปนอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปคุยกันที่บริษัท แพรวนอนไม่หลับค่ะ หันจะให้พี่ทำยังไงล่ะคะ พรณภาเองก็อดเป็นห่วงอีกคนไม่ได้ จู่ๆอีกคนก็ทักมาบอกว่านอนไม่หลับ เธอเองก็นอนไม่หลับเช่นกัน ด้วยว่าคิดถึงเรื่องของแพรวพิชาอยู่นั่นแหละ ข่มตาเอานะคนเก่ง ไม่หลับระวังผีหลอกนะ เธอตัดสินใจหลอกคนน้องเช่นนั้น พี่เพลงคะ แพรวโตแล้วนะไม่ใช่เด็กๆ ตอบพร้อมส่งสติกเกอร์หน้างอแงไปให้ หันก็นอนนะคะ ก็ได้ค่ะ เธอรับคำก่อนจะปิดโทรศัพท์แล้วข่มตาลงนอน